สวัสดีครับ Percussion วาไรตี้ นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Handsonic นะครับผม hpd สิบห้า นะครับของ Roland นะฮะ ตัวนี้เนี่ย เท่าที่ผมหาข้อมูลมาใน YouTube ที่มีการรีวิวของต่างประเทศนะครับ มีเห็นเก่าสุดเลยนะฮะ เป็นปี สองพันเจ็ด เท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบสี่ ปีแล้วนะครับผม ที่ผมได้มานี้เป็นมือที่สามแล้วนะครับ คิดว่านะ น่าจะเป็นมือที่สามแล้วเนาะ ต่อไปครับ สิ่งแรกเลยนะที่จะแนะนำก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า ช่องนะครับที่เล่นได้นะ แล้วก็มีตัวนี้ครับพิเศษตัวนี้นี่ครับตัวนี้ ที่สามารถที่จะเล่นได้ด้วย เลื่อนได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ นี่ มีเซ็นเซอร์นะครับ ต่อไปครับเรารู้จักกันดีกว่าว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะ อย่างแรกนะครับผมทางซ้ายมือ นี่ครับเป็น volume นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นก็เรียกอะไรเอ่ย เป็นเมนูให้เลือกแยกย่อยมากมายเลยนะครับ เป็น level นะครับ pitch pan นะครับแล้วก็เป็น pan เสียง แล้วก็มีการปรับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมมากมาย เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะ เอ่อ เลือกไปที่ธีมนี้ดีกว่า อ่า เดี๋ยวผมเล่นให้ดู เอาอันนี้เอฟเฟกต์ดีกว่า อ่า อันนี้จะเห็นภาพชัดหน่อย สามารถที่จะเล่น สมมุติว่าเพื่อนๆไปในเล่นกับดีเจนะ ต้องการเอฟเฟกต์เฟี้ยวๆ เพื่อนๆกดตัวนี้เลยครับ เนี่ยก็คือจะเลือกใช้ อ่า option ต่างๆนะครับผม ตัวนี้ฮะ ทำให้เสียงเปลี่ยน สามารถจูนได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการให้มันยาวขึ้นนะฮะ หรือว่าให้มันค้างไว้นะครับ ตัวนี้ครับ ปุ่มนี้เลย ปุ่มลัดเลย roller hold ไว้นะครับผม ลองกดดู อ่า อุ้ย เหมือน Star Wars เลยฮะ แหมมันสนุกจริงๆเลยเชียว พอเรากดออกนะครับผมก็จะหายนะครับ ต่อไปครับแนะนำต่อดีกว่า เดี๋ยวเล่นยาวเกินไป อ่า ต่อไปนะ อ่า พอมาถึงตรงนี้ อ่า ต่อไป อ่า บอกนี้ก่อนว่า ถ้ากดไฟนี้จะโชว์นะครับ พอกดครั้งสุดท้ายคือออกนะครับผม ต่อไปครับ เรามารู้กันว่าเจ้าเครื่องนี้มีกี่เสียงกัน มีกี่ธีมกันนะฮะ เขาจะแบ่งเป็นกรุ๊ปนะครับผม ที่เห็นตรงนี้นะฮะ เป็นกรุ๊ป สามารถปรับได้ถึง สิบ กรุ๊ปนะครับผม แต่ว่ากรุ๊ปที่สิบเนี่ยเป็น loop นะครับ ก็คือสามารถ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ฟังกันดีกว่า นี่ อ่า loop เป็นงี้ครับ ประมาณนี้นะครับผม มีเป็นเพลงด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยๆหาไปแล้วกันนะครับผม มีเยอะมากเลยนะครับ มีเป็นเพลงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เป็นเพลงลาตินเพื่อให้ backing track ให้เราเล่นได้ก็มีนะครับผม อ่า ต่อไปฮะ แนะนำต่อไปคือทางนี้ครับ สามารถเลือกเป็นเปลี่ยน channel หรือว่าเปลี่ยนกลุ่มได้นะฮะ อันนี้จะเป็นเลือกละเอียดนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นเลือกกลุ่ม ก็จะเป็นธีมเป็นธีมเลยนะครับผม จะมีทั้งหมด สิบ สิบ กลุ่มด้วยกันนะครับผม มีลาตินฮะ มีอ่า แอฟริกา อินเดีย แล้วก็เอเชีย อันนี้เป็นออเคสตรานะครับผม เสียงก็จะเป็นพวก bass drum timpani อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็น drum นะครับ เป็นกลอง แล้วก็เป็น dance อันนี้เล่นกับ ดี เจ นะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ครับผม แล้วก็ other นี่คือต่างๆนะ ผมเลือกเลือกให้ดู มีเสียงอะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ loop ครับผม ที่มันตีตีให้ดูนะ loop ก็จะมีมากมายเช่นกันนะครับผม อ่า อันนี้คือเป็น loop ต่างๆนะ อ่ะ ผมเปิดนี่ให้ดูดีกว่า เป็นแซมบ้านะครับ loop อืม ประมาณนี้นะครับผม อย่าอย่าอย่าประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไปฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะปรับแก้หรือถ้าสมมุติว่าเราได้มาแล้วเราต้องการที่จะเมมเป็นเสียงของตัวเองนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ จะทำยังไงได้บ้าง ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าในเครื่องนี้เขาจะแบ่งเป็นสอง part ใหญ่ๆในการทำงานนะคือว่าเป็น part preset อันนี้ครับผมก็คือเป็นเสียงที่เซตมากับเครื่องนะครับผมเราไม่สามารถแก้อะไรได้นะพอปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่มันจะกลับไปที่ค่าโรงงานนะครับผมแต่ว่าถ้าเราปรับเป็นตรง user นะครับผมเราสามารถที่จะปรับแต่งเป็นของเราเองได้นะครับผมเดี๋ยวผมลองปรับแต่งให้ดูนะ ตัวนี้ครับ พอเราต้องการเลือกปรับแต่งอันไหนแล้วก็สามารถกดตัวนี้ครับกด edit ครับผมแก้ไขปุ้ง สมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ ตอนแรกกดครั้งแรกเนี่ย มันจะแบ่งให้เราเป็นทั้งหมดสามก็เลยสามส่วนด้วยกันของแพดนะครับ มีส่วนห้าปุ่มนี้ครับ ต้องการเซตเป็นธีมอะไรก็สามารถเลือกได้นะ อ่ะ สมมติว่าผมเป็นลาตินเปอร์หนึ่งนะครับผม ก็จะมีเพลงอาจจะมีเครื่องดนตรีประมาณนี้ฮะ เหล่านี้ เปลี่ยนไปอีก ลองดู นี่ก็เป็นพวกเสียงต่างๆนะฮะ มีกุยโลเข้ามา คาวเบล อ่ะ เอาเสียงนี้ แล้วผมต้องการ อ่ะ เปลี่ยนนี้ดีกว่า เป็นอะไรดี อ่ะ เปลี่ยนเป็น อ่า นี่ก็แปลกดีนะครับผม ต่อไปครับ อันที่สามนี่คือเป็นอันหลักแล้ว อ่า สมมติเอาคองก้า บองโก้ล่ะ กินมาเล่นดีกว่า อ่ะ สมมติผม ผมชอบอันนี้ ผมเอาธีมนี้ ผมกดอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นการปรับละเอียดนะคือว่าปรับในช่วง ในช่วงของแต่ละปุ่มนะครับ ว่าต้องการเสียงอะไรย่อยไปอีก ก็คือจะหมุนตัวนี้ฮะ เป็นตัวเลือกนะครับ สมมติว่าผมต้องการอันแรกเนี่ย เป็นเสียง snare ก็ได้ เราก็เลื่อนไปนะฮะ จนเห็นไหมครับ มีจะมีตัวอักษรนำหน้า ตัว snare อยู่ในดำนะครับผม ก็คือเป็นตัว R นะฮะ อ่า เห็นไหมเอ่ย R R แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับ หมุนไปเรื่อยๆ จนไปถึงตัว R นะครับผม นี่มาแล้ว R แล้ว ไหน R เอายัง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  R R F แล้วครับผม อืม นี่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  อ่า มีหลายอันมากนะ snare อ่า อ่ะ ผมเลือกตัวนี้กัน ปุกปุกปุก โอเค แล้วต้องการตัวนี้ เป็นกระเดื่อง ผมก็สามารถเลือกไปได้เลย ปรับไปตามที่คุณต้องการเลยนะครับ โอเค อ่ะ สมมติว่าเลือกเสร็จแล้วเรียบร้อย เราต้องการเซฟนะครับผม กดตัวนี้ฮะ นี่ หรือถ้าต้องการปรับละเอียดกว่านั้นอีก ต้องการปรับเสียง เสียง snare ให้มันเป็นแบบเสียงแหลมหรือเสียงทุ้มนะ อันนี้คือปริมาณของเสียง คือต้องการให้มันดังมากดังน้อยนะ สามารถเริ่มเลือก เลือกได้นะครับผม ดังร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือให้แพนซ้ายแพนขวานะครับผม แล้วก็ อันนี้ฮะ เป็น reverb นะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็น pitch เสียงครับ ต้องการเสียงสูงแค่ไหนก็ปรับเลยนะครับผม อ่าต้องการแหลมๆหน่อย มีมากมายเลยนะครับผมต้องลองปรับดูนะอ่าน color ไม่ชัดหน่อย อ่าไปอีกเรื่อยๆ จริงๆอ่าการเลือกแบบนี้ก็คือมันจะเหมือนกับอันนี้ฮะปุ่มเนี่ยที่เคยที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับผมช่วงแรกแต่ว่าอันนี้คือจะปรับให้มันอยู่เลยนะครับผม ให้มันอยู่เป็นเสียงในช่องนี้เลยนะฮะ ปรับไปเรื่อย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  ก็จะมีโหมดมากๆมากมายเลยนะครับว่า ต้องการ เอฟเฟกต์แบบไหนนะครับผม เยอะแยะมากมาย ต่อไปฮะต้องการ มีปรับเยอะแยะมาก feedback นู่นนี่นั่นนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผม มันจะสามารถเปลี่ยนชื่อช่องได้นะครับผมสักครู่นะเดี๋ยวผมลองเลือกก่อน อ่ะอันนี้ครับ กดไปเรื่อยทางขวาไปเรื่อยนะครับผมตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อช่องได้ว่าเราต้องการเซตอันนี้เป็นชื่ออะไรก็หมุนไปตามนะครับผมก็จะเปลี่ยนไปตามตัวอักษรนะครับ สมมติว่าเราปรับเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเรากดตัวนี้ครับ แล้วจะมีดอกจันขึ้นตรงนี้นะฮะถามว่า ตรงนี้ถ้าเราไม่กด save นะครับมันจะหายเวลาที่เราปิดเครื่องนะเรากด save หนึ่งที ปุ้งเรียบร้อยฮะเราเปิดเครื่องมาใหม่นะครับผมแล้วก็เข้าโหมดที่ user นะฮะมันก็จะไม่หายก็คือจะขึ้นมาเป็นช่องที่เรากด save ไว้นะครับผมต่อไปครับ อันนี้ดีกว่า เครื่องนี้นะฮะมีความพิเศษคือสามารถอัดได้นะครับผมเราลองมาอัดดูนะ ตัวนี้ครับ record ปุ้ง มันจะขึ้น metronome มาให้เรานะครับผมเราสามารถที่จะเลือก tempo ได้นะฮะว่าต้องการสักเท่าไหร่นะครับเราก็กด tempo ตัวนี้ฮะ แล้วเราก็เลือกลงมา นี่ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ สมมุติว่าเราพอใจแล้วเรากด tempo อีกทีนึง ต่อไปครับมันจะขึ้นมาให้เราก็คือ อ่าคุณนี่นะนี่คือจำนวนห้องนะอันนี้คือจำนวนของ ให้นับหนึ่ง สอง สาม สี่หรือว่าจะให้นับสาม สี่อะไรก็ปรับได้นะครับผมเดี๋ยวเราเรามาอัดดูนะ เท่านี้ครับผม แล้วเราลองกดอีกทีนึง หยุดนะครับ เสร็จแล้วมันจะถามว่าให้เรา save ไหมครับถ้าเรา save แล้วกดตัวนี้ครับปุ้ง เรียบร้อยนะฮะแล้วเรากดเล่นครับผม สุดยอดไปเลยนะ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ ลองหาซื้อมาเล่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมบอกว่าตัวนี้ตัวนี้มันไม่มีขายแล้วนะครับ มันเลิกผลิตไปแล้ว สามารถหาตัวอื่นมาเล่นได้นะครับ เช่นตัวสีขาวหรือตัวสีดำ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปให้ทีหลังนะครับ ว่ามีตัว อะไรบ้างนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะฮะ เป็นปุ่มลัดนะครับผม จะบอกจะเห็นว่ามันเป็นสิบธีมใช่ไหมสิบกรุ๊ปใช่ไหมเราสามารถที่จะกดตัวนี้แล้วก็ หมายความว่าเลือกเร็วๆไปนะครับผม อ่า นี่ปุ๊บ ต้องการไปที่กรุ๊ปห้า กดตัวนี้ค้างปุ๊บ แล้วกดไปห้า มันก็จะไปห้าเลยนะครับผม ต้องการไปแปด แปดเลยนะครับ แน่ ดูได้นะฮะตรงนั้น โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ในช่อง Pakkavat Guayraksa นะครับ แล้วก็กด ไลค์ในเพจ Percussion วาไรตี้ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะครับผมสำหรับช่วงนี้โควิดยังไงก็อยู่บ้านรักษาตัวแล้วนะครับผม จะมีคลิปอะไรดีๆก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ สวัสดีครับ